อ๋อ มีชาวต่างชาตินะครับ ไปพี่น้องอุ้ยชาวต่างชาติมารุมหยังนี่เนาะครับเนาะ กราบสำบายดีและสวัสดีครับบ่าวปีเตอร์อยู่ที่ท่าเรือท่าเตียนนะครับผม กาเก็บภาพบรรยากาศในพี่ให้น้องได้รับชมเด้อครับผมนี่เห็นบ่ พี่น้องฝรั่งต่างชาติมาถ่ายรูปกันนะครับโอ้ยถ่าย รูปกันยกใหญ่เลยครับท่านผู้ชม เห็นบ่ ถ่ายเอา วัดอรุณนะครับผมป้า ยอดเลยครับผมเห็นบ่ครับผมนี่ นี่เป็นวัดอรุณเด้อครับผม เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม ว้าว มันก็ถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ไออยู่ท่าเรือท่าเตียนนะครับ ทางโน้นจะพามาจากวัดอรุณนะครับผมเรือข้ามฟากนะครับ ว้าว เห็นบ่พี่น้อง โอ้ แม่สาวต่างชาติมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยเนาะ กลับมาเที่ยววัด อรุณนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง บาร์เบเตอร์ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องคือเก่าเด้อครับผมก็อยู่ที่ ท่าเรือคือเก่านะครับผม หลากหลายเลยพี่น้องเลยมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ อ๋อ ช่วงนี้จะขายตั๋วนะครับผมขายตั๋วเพื่อจะนั่งเรือนะครับผมไปสาทรหรือปากเกร็ดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับตรงนี้นะครับผม ก็บ่าวเตอร์จะมาอัปเดตท่าเรือท่าเตียนนะครับท่านผู้ชม พี่น้องมีแต่ฝรั่งทั้งนั้นนะครับผม เที่ยวนะครับ เนี่ยบาร์ปีเตอร์ก็จะเดินตามนี่นะครับผม วัด ท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่พี่น้อง โอ้โหขึ้นจากท่าเรือแล้วครับผมป๊าดหลายเด้พี่น้อง วัดอรุณนะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ อะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับผม มาแบบไม่หยุดยั้งนะครับผมเต็มไปด้วยชาวต่างชาติแล้วก็นักท่องเที่ยว ว้าวมีนางฟ้ามาด้วยเนาะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ขึ้นจากเรือนะครับผม ว้าว ไป ไปรับชมเลยครับผม อู้ยพาขึ้นจากท่าเรือเด้อพี่น้องนี่ครับผม ตรงขามนี่จะกำลังจะก่อสร้างนะเห็นบ่เสียงดังแน่นะครับผม ว้าว ไปพี่น้องไปรับชมเลยครับผม เห็นนางฟ้าไหมครับผม เดินตามนางฟ้านะครับผม อ้าวนางฟ้าบ่ไปด้วยดอก โอ้ ตรงนี้จะปรับปรุงใหม่หมดเลยครับผมเห็นไหม ตรงนี้เห็นบ่ครับ นี่จะปรับปรุงใหม่แล้วนะครับเนาะ โซนนี้จะปรับปรุงใหม่มาเลยครับผมโอ้โห ว้าว ทางนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับผมก็ขายของดื่มนะครับเยอะมากนะครับ ที่นี่นะครับผมแล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ อันนี้จะขายเสื้อผ้าด้วยนะครับผม ลุยต่อเลยครับผม ที่นี่ก็หน้าวัดโพนะครับท่านผู้ชม คนก็เยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวเต็มไปด้วยสาวต่างชาติทั้งนั้นครับผมนะ เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็วัด อันนี้ก็วัดโพนะครับผมนะกำลังจะข้ามถนน โอ้โห สวยงามมากครับ เห็นบ่พี่น้องพากันซื้อเสื้อผ้าเสื้อผ้า ว้าว ไปพี่น้องครับผม นี่จะขาย อ๋อ มีสาวต่างชาตินะครับ ไปพี่น้องอุ้ยสาวต่างชาติมารุมหยังนี่เนาะครับเนาะ แต่อันนี้ขายหยังกระติกก็มีนะครับผม ตอนนี้ก็บ่าวปีเตอร์ก็เดินตามซอย ซอยปานสุขนะครับผม ว้าวบรรยากาศก็ของวัดนะครับ สวยดีนะครับผม เดิน จะไปสนามชัยนะครับ ครับ โอ้ ไก่ย่างเพิ่นหาไก่ย่างนะครับ ก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย บ่าวปีเตอร์ก็ลุยคนเดียวนะครับวันนี้ครับผม ว้าว บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปอันนี้ก่อนนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ